นี่ค่ะปลาบ้านสวนทรงรักค่ะ โอ้โห ดูสิคะอลังการมากเยอะมากค่ะ โอ้โหโนเอลดูค่ะลูก โนโนดูปลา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  โอ้โห เยอะมากครับ นี่ ปุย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  เยอะมากๆเลย โอ้โห สุดยอดค่ะอุดมสมบูรณ์ค่ะ อีก2 เดือนก็โตแล้วนี่เพิ่งจะ2 เดือนเองค่ะตัวเท่านี้แล้วเนี่ย นี่ค่ะโหเยอะมากๆอู้ ปลาทับทิม ปลานิล ปลาตะเพียนปลาในปลาหมอ นี่ค่ะ เยอะมากๆเลย นี่ค่ะรอบขอบสระเรา น้ำเต็มเลยค่ะ ตอนนี้สระน้ำบ้านสวนทรงรัก น้ำเกือบจะล้นแล้วค่ะฝนตกแทบทุกวันค่ะ นั้นสระของน้องสาวก็น้ำเต็ม ที่เราสูบใส่เข้าไป แต่ของเราหลังจากแห้ง ได้2 เดือนก็เต็มล้นแบบนี้เลยค่ะโอ้โหสุดยอดมาก ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีพระองค์อวยพรเรา ค่ะวันนี้วันที่20นะคะเดือน กรกฎาคม2565ค่ะพาชมปลา บ้านสวนทรงรักค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลย นี่แหละค่ะธรรมชาติสุดๆในน้ำมีปลาในนามีข้าวค่ะ นี่ค่ะในนาก็เต็มไปด้วยข้าวค่ะเขียวขจีเลยค่ะ ของเพื่อนบ้านค่ะข้าวของคุณเชียน ครอบครัวของคุณเชียนทั้งหมดเลยตรงนี้ เนี่ยค่ะ ฝั่งโน้นนะคะเขียวๆนู่นอะ ของเรามีแค่ช่วงต้นกล้วยค่ะต้นมะพร้าวของเราฝั่งนี้ของเขาฝั่งนู้น โอ้สุดยอดค่ะสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะดูท้องฟ้าสิคะ ฝนจะตกอีกแล้ววันนี้ นะคะ อันนี้เพื่อนบ้านนะคะเขาปลูกบ้านใหม่นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ตรงนั้นคือตลาดกบนะคะ ท่านใดมาถึงตลาดกบก็คือมาถึงบ้านสวนแล้วค่ะ มองจากนู่นมาก็เห็นเนี่ยค่ะรถกำลังวิ่ง รถกำลังวิ่งนั้นคือไปทางช่องจอมฝั่งเขมรนะคะ บางท่านก็ไปเที่ยวช่องจอมจะผ่านบ้านสวนทรงรักทุก ทุกท่านเลยค่ะเพราะว่าเป็นทางผ่านจริงๆเนี่ยค่ะ ส่วนทางนี้ทางขวามือนี้ก็จะไป อำเภอปราสาทไปสุรินทร์ไปอุบลไป ได้หลายจังหวัดแล้วก็ไปกรุงเทพค่ะกลับกรุงเทพได้เลย นี่ค่ะรถวิ่งอยู่ กำลังไปช่องจอมค่ะ ว้าว สุดยอดมากๆ โอเคค่ะ ดูสิคะปลาซิวก็เยอะนะคะ ลืมบอกว่าเรามีปลาซิวเยอะมาก นี่ค่ะ ปลาเราแหวกว่ายเต็มสระเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้วันที่ 20 เดือนกรกฎาคม 2565 นะคะ คุณสามีกับคุณภรรยาก็ช่วยเหลือ รอบขอบบ้านต้นไม้ของเราพืชผักเกษตร ของเราที่ปลูกเอาไว้รับประทานเนี่ยค่ะหญ้าเยอะมากเรากำลังจะตัด แล้วก็จะพรวนดินเพื่อที่จะปลูก ต้นไม้พืชผักของเราเอาไว้รับประทานค่ะ คุณสามีก็กำลังตัดอยู่นี่ค่ะ บองชูโมนามู สวัสดีครับ
สวัสดีครับ mon amour.
สวัสดีค่ะ อู้ ร้อนใช่ไหมคะวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ร้อน
อธิบายหน่อยอากาศเป็นยังไงวันนี้
ไม่มีลม
ไม่มีลม
มีเมฆ
อือฮึ แล้วก็ร้อนมาก
ร้อนนิดหน่อย
ๆอ่าฮะ Explain to your friend สิ in Belgium
ตัดหญ้าครับ
อ๋อตัดหญ้า
Je coupe les herbes avec la tondeuse.
Avec la
Deux.
tondeuse.
<laughs>
Avec la tondeuse.
Non, c'est plutôt avec la débroussailleuse, pardon. La tondeuse, c'est the big one. Là que je suis mis
อ๋อ
ที่บางพื้นที่ครับ อันนี้ débroussailleuse.
อ๋อ débroussailleuse เล็กๆ
ไอ้คุณปานีฮะทำอะไร
พรวนดินค่ะให้กับต้นหอม
ว้าว
เดี๋ยวเราจะปลูก ผักเอาไว้ทำกับข้าวค่ะ
อือฮะ
โอเคเนาะโอเค you enjoy แล้วเดี๋ยวคุณสามีค่อยมาช่วยตรงนี้เดี๋ยวคุณภรรยาทำเองก็ได้ โอเคคุณสามีตัดโอลี่ตัด
Only one.
โอลี่กุ๊บกุ๊บกุ๊บรอบขอบตรงนี้เดี๋ยวเราถอนเอา โอเคค่ะ นี่แหละค่ะเดี๋ยวพาไปชมแปลง ที่นี่ค่ะพาชมแปลงผักตรงนี้นะคะ ที่เรา ปลูกหอมแดงเอาไว้หอมค่ะหอมต้นหอมไว้ค่ะนี่ค่ะ ต้นหอมของเราก็กำลังงอกแล้วค่ะ นี่ดอกไม้สวยมากเลย นี่ค่ะ สีสดใสมากๆค่ะ เห็นไหมคะ อยู่รอบขอบบ้านเราเลยค่ะ เป็นสีสันนี่ค่ะดอกกุหลาบ สีแดงค่ะ ดอกกุหลาบสีแดงโอ้ยขอโทษชน นี่ค่ะดอกกุหลาบสีแดง ดอกกุหลาบสีแดงรอบขอบบ้านเราเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ต้นหอมของเราก็ นี่ค่ะต้นนี้ยาวมากเลยค่ะเดี๋ยวจะกำลังจะตัดแล้วค่ะ นี่ค่ะพอได้รับประทานค่ะเอาไว้ทำกับข้าว ผัดไทย ต้มยำทำแกงเราก็ลงมาตรงนี้เลย ปลอดสารค่ะนี่ค่ะ เราก็ ทำเท่าที่เราทำได้เนาะ แล้วก็ปลูกนี่ค่ะแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยว กำลังจะพรวนดินแล้วค่ะนี่ค่ะ ว่าจะลงแตงกวานี่ค่ะจะปลูกแตงกวา นี่ค่ะเดี๋ยวถอนดินก่อนไปถอน ต้นหญ้าออกก่อนนะคะ ยกล่องเอาไว้แล้วนี่ค่ะ ตรงนี้ก็ รอบขอบต้น ดอกแคของเราค่ะ ดอกแคของเราก็กำลังจะบานแล้วค่ะเรากำลังจะได้ต้ม แกงส้มอีกแล้วค่ะนี่ เห็นไหมคะดอกเขาสวยค่ะ สีขาวสวยมากเลยค่ะดอกแค นี่ค่ะก็พอได้ทานอยู่ตรงนี้แหละรอบขอบบ้านเรา นี่ค่ะกล้วย ก็ใกล้จะแก่แล้วค่ะ นี่ค่ะมะละกอเรา ฮอลแลนด์ค่ะใกล้สุกแล้วลูกนี้ เหลืองแล้วค่ะ เหลืองแล้วเดี๋ยวได้ทานแล้วค่ะ โอเคขอตัวทำงานก่อนนะคะ ทำเสร็จแล้วให้ชมนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ